ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่สอนได้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่า
ครับ
Monkey Tree Garden Monkey แปลว่าลิง Tree แปลว่าต้นไม้แล้วก็ Garden ก็แปลว่าสวน
อ๋อ
สวนซึ่งมีต้นไม้แล้วก็มีลิงอยู่ด้วย
ลิง ใช่ครับผมก็เป็นเป็นชื่อแปลตรงตรงตัวเลยนะครับ Monkey Tree Garden
ใช่
ก็คือเป็นต้นไม้และมีสวนแล้วก็อยู่ในลิง
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ต้นไม้มีสวนแล้วอยู่ในลิงไม่ใช่ครับผมมีลิงมีต้นไม้แล้วก็มีสวนครับ
อ๋อ
อาต๋อยพูดถูกเพราะฉะนั้น Monkey Tree Garden นะครับผู้ชมครับมีต้นไม้มีลิง
พอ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 ไม่ต้องเลยไม่ต้องเขาชื่อ Monkey Tree Garden นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาสอนทำข้าวผัดห้าสมุทร
ครับ
มันจะเป็นรูปร่างหน้าตายังไงขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณมยุรีเจริญคงทำจากร้าน Monkey Tree Garden ครับ
พี่เล็กครับพี่เล็กด้านนี้เลยครับ
สวัสดีครับมามาข้างหน้าเลยนะดีใจฮะ
พี่เล็กมานี่
มาคุณเล็กนี่เด็ดคุณเล็กครับเดี๋ยวผมถามคุณเล็กคำหนึ่งก่อนเลยตรงๆมาข้างหน้านังกะปีนโต๊ะขึ้นมาเลยเหรอครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>
เออมาทั้งข้างหน้าเลย
โอ้โหพี่เล็กจะพาเขามานี่เลย
แกเดินมานี่เลยแกเดินมาตรงนี้เลยนี่ถ้าอ้อมไม่ไปรับ
ค่ะดีดีใจค่ะ ดีใจ
อ๋อดีใจนะดีใจดี
ขอบคุณครับพี่เล็กพี่เล็กหนูถามหน่อยครับอ่า
อืม
ค่ะ
Monkey Tree Garden ร้านอยู่ตรงไหนครับ
อ๋อ ร้านอยู่ตรงพระรามสอง เข้าไปซอยตรงวัดพันท้ายประมาณสัก สอง กิโลก็ถึงค่ะ
อืมนิดเดียวนะครับ
ค่ะไม่
สองกิโล
ไม่ไกลค่ะ ไม่ไกล
ไม่ไกลฮะสองกิโลก็เดินมาสามวัน
อ่าไม่ใช่ครับไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงปักหมุดไปที่วัดพันท้ายแหละ
อ๋อ
ด้านนะแล้วก็จะเจอร้านนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ทำไมมาเปิดร้านขายอาหาร
เป็นคนชอบทานอาหารแล้วก็ชอบทำอาหารด้วยค่ะ
อืม
เหรอ
ที่ร้านนี้เป็นอาหารสไตล์ไหนครับพี่เล็ก
ชอบชอบมากค่ะ สไตล์ไทย ๆ เลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
อืมอืมอืม
เป็นรสจัดจ้านหน่อย
อืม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 
พี่เล็กผมถามหน่อยทำไมต้องเป็นร้านชื่อแบบลิงสามตัว
<chuckles> แล้ว ค่ะ
Monkey Tree
เขาไม่ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ทรีอันนั้นฮะ
อ๋อเหรอครับ
ทรีต้นไม้ฮะ
อ๋อ Tree ต้นไม้ที่มีลิงมีต้นไม้เอาเล่นผิดมีต้นไม้มีสวนแล้วอยู่ในลิงใช่ไหมครับ
ค่ะ คือคือ คืออย่างงี้ค่ะ ตอนสมัยที่เรา เรามาดูที่นะคะ ตอนนั้นมันเป็นป่าแสม แล้วก็ลิงแสมเยอะ
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของ Monkey Tree Garden
อ่า
อ๋อมีลิงมีต้น
มันมี
<laughs>
ไม้
เป็นป่าแสม
ค่ะ ค่ะ
บอกอีกทีนะฮะร้านอยู่ตรงไหนนะครับ
ร้านอยู่ตรงซอยวัดพันท้ายค่ะ เข้าไปประมาณสัก สอง กิโลค่ะ
จังหวัดอะไรครับ
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครในสมัยก่อนสมุทรสาครมันมีลิงแสมแบบนี้อยู่ตาม
<chuckles>
ใช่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 
ราบเรียบชายฝั่ง
ป่ากงกลางเนี่ย
ชายฝั่งใช่ใช่ใช่มันมีอยู่เต็มไปหมดเลยเขาก็แบบมีความรู้สึกมันธรรมชาติสุดๆเลยก็เลยมาเปิดร้านที่นี่
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
แล้วก็ทำอาหารขายขึ้นมาเมนูที่เขาจะมาสอนวันนี้เป็นเมนูง่ายๆแต่ว่าถ้าท่านทำอย่างนี้ได้ก็จะอร่อยในครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
ใช่
แต่ถ้าขี้เกียจทำก็ไปที่ Monkey Tree Garden ได้
ไปที่ ร้าน
ครับ
ค่ะค่ะ <chuckles>
ข้าวผัด ห้าสมุทรครับ
ค่ะ <chuckles>
นี่ฮะร้านนี่ครับนี่มังกี้นะฮะนี่แล้วมี tree แล้วมี garden นี่น่ารักไหม
โอ้
ร้านน่านั่งนะมีความสุขนะไม่ใช่เล็กๆนะเบลอเทอเลยแล้วก็ขายอาหารทะเลขายอะไรเต็มไปหมดเลยหลายอย่างด้วยกันแต่วันนี้มาข้าวผัดเริ่มต้นจาก
จากกุ้งค่ะ
ตั้งน้ำให้เดือด
กุ้ง
เอากุ้งแชบ๊วยไปลวก
เอากุ้งแชบ๊วยลวกให้
พอ
พอสะดุ้งสะดุ้งหน่อยค่ะค่ะค่ะ
สะดุ้ง สะดุ้งพอพอสะดุ้ง
แล้วก็หมึกเหมือนกันค่ะ หมึกเป็นหมึก กล้วยค่ะ ก็ลวกสะดุ้งค่ะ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 
ลวกพอสะดุ้งเหมือนกัน แล้วคราวนี้
ก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะแล้วก็
ใส่กระทะลงไป
ค่ะ ใส่กระทะ แล้วก็ไข่
ครับ
คนไข่ให้ให้สุกนะคะ
สี่ใบนะฮะที่ใช้เพราะว่ามันเป็นโบใหญ่โบสำหรับกินกันนี่นี่นี่เดี๋ยวดูข้าวสิ
ค่ะสี่ ค่ะค่ะ ข้าว ข้าวเราใช้ข้าวมะลิหอมค่ะ
ครับ
ข้าวมะลิหอม แล้วก็แช่ไว้หนึ่งคืนแช่เข้าตู้เย็นนะคะ
ครับ
แล้วถึงจะผัดค่ะค่ะ
แล้วก็มาผัดกับไข่ เฉยๆแล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไป
ค่ะ
ใส่กุ้งที่
ใส่กุ้งค่ะค่ะค่ะ
ลวกลงไป
แล้วก็
แต่งรสด้วย
น้ำมันหอยค่ะ
น้ำมันหอย
ค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้ง
น้ำตาลทราย
ค่ะน้ำตาลทราย แล้วก็แป้งหวาน
ครับ
อืม
หน่อยนึงค่ะแล้วก็ค่ะนิดนึง
นิดนึง ครับ
ตามด้วยเอ่อ
การคะน้า
ก้านคะน้าค่ะ
ครับ
แล้วก็ปลาเค็ม
นี่
ปลาเค็มนี่เราต้อง
ปลาเค็มมันเพิ่มความหอมนะ
ค่ะ
มันทำให้ข้าวหอม
ปลาอินทรีปลาอินทรีหอม
อ่า นี่
แล้วค่ะ ปลาอินทรีนี่เราต้องซื้อมาจากที่ไม่ดองน้ำแข็งนะคะ
แล้วเราก็ใส่ปูลงไป
ค่ะใส่ปูใส่
ใส่ไข่
ใส่ไข่ค่ะค่ะ
ไข่อะไรไข่ปูป่ะ
ไข่ปูค่ะไข่ปู
ไข่ปูลงไป
อืม
ค่ะไข่ปูปูม้าเหมือนกัน
โอ้โหดูดิ จนเสร็จสิ้นเรียบร้อยกลายเป็นข้าวผัดห้าสมุทรครับ
ค่ะ
มี สมุดห้าสมุดนี้ก็จะมีสมุดหน้าเหลืองนะครับผมสมุดหนังสือสมุดตัว
ไปไปให้รอดไปให้รอดไปไปเออไปเดี๋ยวต่อดิต่อดิ
เอาไม่ขัดด้วยไม่ขัด
ไม่เอาแล้วไม่พูดดีกว่า
ขำไหมขำไหม
ก็โอเคนะครับอาคุณผู้ชมครับข้าวผัดห้าสมุทรเนี่ยนะครับจะมีสมุดหน้าเหลืองนะครับแล้วก็จะมีสมุดลายเส้น
เหรอ พอกันเลย พอกันพอกัน ไม่ไม่มีทางขำหรอกไม่มีทางขำหรอกข้าวผัดห้าสมุทรเขาเนี่ยคือตั้งใจจะแทนคำพูดแต่ความหมายว่า
ห้าอย่าง
มันมีอะไรหลายอย่างอยู่ในนี้คือห้าอย่างด้วยกัน
ค่ะค่ะ
คือมีทั้ง
ปลาหมึก
ปลาหมึก
มีกุ้ง
ค่ะค่ะ
สอง
มีปลาเค็ม
สาม
นะครับแล้วก็มีไข่ปู
ค่ะ
สี่
แล้วก็มี
กันเชียง
กันเชียงอีก
เป็นห้า
ค่ะค่ะ
ห้า
นี่ฮะตั้ง
เรา อยากเลือกแต่ของดีๆให้ให้ ลูกค้าทานค่ะ
ครับ
แต่ กุ้งก็ต้องให้เป็นสดๆ <laughs> ค่ะค่ะ
ใช่ครับ ปลาเค็มนี่ก็เพิ่มความหวานความหอมมันเค็มก็จริงนะแต่มันจะมันจะหอมมันจะหอมมากๆเลยนะครับและข้อสำคัญคือข้าวหอมเขาที่เขาเอาไปแช่ไว้หนึ่งคืนตามคนที่จะทำข้าวผัดทั้งหลายอ่ะถ้าจะทำข้าวผัดจริงๆนะฮะข้าวที่
<laughs> ค่ะ
อืม
ท่านหุงมาเสร็จเรียบร้อยต้องไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนหนึ่งคืนเวลามาผัดแล้วมันจะโอเคถ้าไม่งั้นมันก็จะไม่โอเคนะครับแล้ววิธีผัดเขาเนี่ยที่ใส่ไข่ตั้งสี่ฟองเพราะว่ามันเป็นโบใหญ่จาน
อืม
ใช่
ใหญ่เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นจานใหญ่ก็ต้องไปผัดอย่างนั้นอะจำนวนมันก็จะมากนะครับแต่ถ้าของท่านทานคนเดียวก็อาจจะใส่สักฟองหนึ่งสองฟองก็พอนะครับวิธีการทำไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยแ
อืม อืม
ค่ะ
ต่วิธีการสำคัญที่สุดคือความสดต่างหากความสด
ค่ะค่ะ
ใช่
ของของต่างๆ
อืม
ค่ะ
ที่มันมีตอนนี้
เราพยายามหาคุณภาพให้ลูกค้าค่ะค่ะเอาของก็ต้องให้สด
ใช่ตอนนี้บังเอิญเราอยู่สมุทรสาครใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะเราก็จะ
เราก็หาของสดได้ง่าย
ของพื้นที่ค่ะค่ะ
สบายเลย
ใช่ไหมฮะ
เราก็จะใช้ของพื้นที่ที่ของพื้นที่ของเราค่ะ
อาชิมเลยครับ
ครับ นี่ครับ
นี่คือเมนูข้าวผัด ห้า สมุทรนะครับผู้ชมครับจากร้าน มังกี้ ทรี การ์เด้น นะครับ
หนูบอกเลยนะครับคุณผู้ชมว่า วัตถุดิบเนี่ย วัตถุดิบสดนี่มีใช้ไปกว่าครึ่ง
ใช่
ของอาหารทะเลนะครับอะไรก็แล้วแต่ต่อให้มันอร่อยอร่อยทำอะไรก็
ใช่ขอให้สด
ต่อให้มันสดๆเนี่ยทำอะไรก็อร่อย
พอบีบมะนาว
ต่อต่อให้มันสดอะไรพูดอะไรเลอะ
ต่อให้มันสด
เลอะเทอะมันต้องสดสด
คือ มันต้องสดทำอะไรก็อร่อย
ไม่ใช่ต่อให้มันเดี๋ยว
อ่าเต้ตบมือตี้ตบมือตี้
จริง
หืมบีบมะนาวแล้วอร่อยอ่ะ
อร่อยครับ อืม
ขึ้นมาอีกเลยอ่ะ ปลาเค็มหอม
มีความสุขในการรับประทาน
ใช่ฮะ
นอกจากนั้นเขายังมีนี่ด้วยนี่อะไรครับ
ค่ะนี่
ไฮเออปลาหมึก ผัดกะปิค่ะไฮไลท์ที่ร้านนะคะ
อืม
เนี่ยเหรอฮะ
ค่ะค่ะไฮไลท์เลยค่ะ
อ้าวเราไม่บอกอือหือไม่ได้เลย
ขออนุญาตนะฮะ
อือหือ
<laughs> ลูกลูกค้ามาต้องต้องค่ะหมึกผัดกะปิ
ผัดกะปิเหรอ
ด้วยครับด้วยครับอืม
ค่ะค่ะ
อืม แล้วของเขาก็ใส่พริกไปด้วย
ไม่ดูไม่ได้ยุ่งยากนะคุณผู้ชมสำหรับเมนูนี้นะลองลองทำกันดูนะคุณผู้ชมครับในวันหยุดสบายๆ
อือหือเจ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 อ
อื้อหือ
อร่อยจริงๆ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อือหือปลาหมึกผัดกะปิอร่อยมาก
ค่ะค่ะเราจะใช้กะปิอย่างดีแล้วก็
อืม
ของพื้นบ้าน
อืม
อร่อย อร่อยจริงๆอืม
นี่เพลินไปเพลินมาหมดถ้วยเหมือนกัน
อืมหมดแล้ว
โอ้โห
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าท่านอยากทานของอร่อยๆแบบนี้ก็ไปได้เลยที่มังกี้
ค่ะ
ทรี การ์เด้นยังมีนี่อีกด้วย
ค่ะ ยังมีเอ่อ
กันเชียง
ปูค่ะปูผัดกะปิกับสตอค่ะ
อืม อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของทางร้านนะคะลูกค้าทุกท่านเข้าไปก็จะต้อง
อือหือ อันนี้อย่าเอากลับไปเลยนะครับมันจะเสีย นะอันนี้
ฮะ
เข้าใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
เข้าใจนะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
เล็กเล็กเดียวเล็กเล็กเล็กจะหัวเราะอะไรจะขำอะไรเนี่ยมันชัดเจนขนาดนี้ไม่ต้องมาหัวเราะเลย
จังหวัดเขาจะไกล
อันนี้เอากลับไปเสีย
อะไรฮะ
ขอบ
ไหมเล็ก
ใช่ใช่ใช่
ขอบขอบคุณคุณต๋อยมาก
ขอบคุณมากโอเคอร่อยจริงๆฮะ
อันนี้อันนี้เอากลับไปพี่เล็กมันก็จะเสียเหมือนกันครับผม
อันนี้ไม่เสียเป็นปลาเค็มผมเก็บไว้เองได้ผมเก็บรักษาไว้ได้โอเคครับยังไงก็ตามนะฮะอย่าพลาดเด็ดขาดไปอร่อยนะท่านผู้ชมอร่อยและนิสัยอย่างเงี้ย มันมีความสุขไปอยู่ด้วยเจ้าของร้านแบบนี้หัวเราะทั้งวัน
ใช่ฮะ
หัวเราะตลอดมีความสุขเปิดทุกวันใช่ไหม
ค่ะเปิดทุกวันค่ะเปิด
เปิดทุกวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เอ่อสิบโมงค่ะถึง สี่ทุ่มค่ะ
จำจำไม่ได้นะจำไม่ได้จำไม่ได้นะครับสิบโมง
สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มครับ
ถึงสี่ทุ่ม
วันนี้ขอขอบคุณคุณมายุรีขอบคุณร้านมังกี้ ทรี การ์เด้นขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดถ้าท่านอยากทำเองทำตามที่สอนถ้าขี้เกียจทำไปที่ร้านเขา
ครับ
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่วงเวียนพระรามห้ามันอร่อยจริงๆนะท่านผู้ชมสไตล์การทำ
พระราม
pork chop ของเขา
อร่อยมากอร่อยมาก
มันได้ความรู้สึกที่แบบมันแตกต่างมากๆท่านผู้ชม เจอแน่นะ
ครับ
ต้องเฝ้าร้านครับต้องเฝ้าร้าน
เจอ ก็ต้องเฝ้าร้านเนี่ยสโคนครับ
เด็ดตระตีมาก
การทำสโคนเป็นเรื่องที่จะทำให้มันพอดีพอดียากมาก
มันเหมือนละลายอยู่ในปากคุณผู้ชม
ความรู้สึกที่แตกต่างที่สุดท่านผู้ชม
รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
โอ้โห ขอบคุณค่ะ